ช่วงเชิญยิ้มเชิญยิ้ม
สบู่วิพาดา วิตามินซีและอ ีผิวสวยด้วยวิพาดา
น้องครับ
ครับผม
เอาน้ำมันเครื่อง PT แมกนิตอน1แกลลอนครับ
ได้เลยครับผม
ครับ
นี่ฮะ
โอ้โหบริการดีจริงๆนะครับสมกับสโลแกนที่ว่า PT ปั๊มน้ำมันที่ขอเป็นที่หนึ่งในใจคุณ
โอ้โหนี่ที่แจ่มจริงเนี่ยจำสโลแกน PT ได้ด้วยอ่ะ
เอาบ้านพี่เนี่ยใช้น้ำมันเครื่อง PT แมกนิตอนทั้งบ้านเลย
ฮะ
นี่พี่เนี่ยถือว่าเป็นลูกค้าประ
ประแจม
จำ
ประจำพี่ล้อเล่น
เราตลกกันเนี่ย
นี่พี่ PT เขามีบริการแบบใหม่นะพี่ถ้าน้ำมันหมดฉุกเฉินเนี่ยให้นึกถึง Max Service เมมเบอร์ไว้เลยพี่
อ๋อครับ
1614
1614
กด2
ก็นี่ไอ้แบงค์
พี่ผมมีเรื่องตื่นเต้นมาเล่าให้ฟัง
เรื่องตื่นเต้นนี่อย่าบอกนะไอ้แบงค์เด็กแว้นหัวทองปล่อยเพลงใหม่อีกแล้ว
ตื่นเต้นมากกว่านั้น
ตื่นเต้นมีอะไรวะแบงค์
คือเมื่อคืนเนี้ยผมเมาปิ้นเลยพี่ผมก็เดินข้างทางกลับบ้านไม่ไหวหันไปข้างทางเจอวัด
โอ้
ผมก็เข้าไปหาหลวงพ่อบอกหลวงพ่อครับผมขอนอนหน่อยครับหลวงพ่อก็หันมามองผม
เอ้ย
แล้วเขาบอกว่าเชิญพวกญาติโยมเข้าไปพักผ่อนตามอัธยาศัยได้เลย ผมเนี่ยน้ำตาแทบไหล
อุ้ยแสดงว่าซึ้งในความเมตตาของหลวงพ่อ
ผมมาคนเดียว
เฮ้ย
แล้วหลวงพ่อเขาเชิญใครอีกล่ะพี่ เฮ้ย โอ้ผมนี่หลอนเลยพี่
โอ้ยที่หลวงพ่อเห็นนะอาจจะมีผีตามมึงก็ได้
เฮ้ยพี่อย่าพูดผมกลัว
ระวังนะเว้ย
โอ้ยนี่ระวังนะ
โอ้เดี๋ยวหน้า อะไรเนี่ย
แบงค์
อะไร
พี่มีเรื่องตื่นเต้น
นะตื่นเต้น
จะมาเล่าให้ฟังนี่
อะไร
เมื่อวานเนี่ยพี่ไปซื้อรถมือสองมา เพิ่งมารู้ทีหลังว่าเจ้าของเก่าอ่ะเขาเป็นคนตาย
มีคนตายหรือเปล่า
นี่ผมตื่นเต้นไงเจ้าของเก่านี่เขามีคนตายดังนั้นผมก็เติมน้ำมันมาเต็มถังเลยนี่แล้วขับไปวันแรกให้เป็นอะไรพอวันต่อไปไฟเริ่มไหม้สะบง
ไปมุกหลวงปู่เข็มได้ยังไงวะ
หยอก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  นี่ผมเต็มถังเลยนะน้ำมันผมเนี่ย
เติมน้ำมันเต็มถัง
เต็มถังเลยแล้วผมไปขับไปวันแรกไม่เป็นไรวันสองไม่เป็นไร พอวันที่สามเท่านั้นแหละพี่
ผีออกมาเลย
น้ำมันหมด
โอ้โห
ตื่นเต้นไหม
เฮ้ยเต้นบ้าอะไรอ่ะ
ทำไมไม่ตื่นเต้นเหรอ
ตื่นเต้นอะแบงค์หลวงพ่อว่าไงนะวันนั้น
อ้าวไม่คุยกับหลวงปู่เข็มเขาเหรอ
ปล่อยน้ำมันหมดเลย
อ้าวคนตายนะคนตาย
รู้แล้วคนตายโอ้ยไม่ตื่นเต้นเลย
มีตื่นเต้นกว่านั้นพี่
ยังไงแบงค์
นี่ไงพี่
มันระเบิดออกไป